ขามาขามา
มาเด้อคันบอกกินแหละก็คือ
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขสุขคนจ้า
ตอนแรงเลยได้บาทนี่
เข่าก่อน
มา
ขึ้นขึ้น
ลองกินค่ะกระเซยอยู่
เออห้องแบบขึ้นนะก็ได้ห้องรอบนึงเลยดิ
รอบแรกกินไปแล้วพี่น้องอันนี้รอบสองจ้า
ว่ามันบ่บ่
เมนูง่ายๆตำบังหุ่งปิ้งไก่ ไก่บ้านนะจ้าต้มปลานิล
ผักแต่แม่งอันนี้เนี่ย
เรายังมาดู
มันอันนี้
ไม่พอจะมาหุงเลยเนี่ย
ไปเร็ว เบิ้งป้าสินั่งนี่
พอจะมาหุงอีก
มันใช้ฟ้าอะไรนี่จะเปิด
พวกกำลังแบบคุณได้บอกกินอะไรไปมากระทิน
เอาไปทางนั้นก็ได้
กินไหมลูกขัวแม่อันนี้
ชวนผู้สาวไปเอาเนาะ
มันบ่
จะบุกินเขาบ่
แม่บ่แม่บ่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้นทั้งนี้เลย
เบิดแล้วปะวะ
มามันบกพอกันทุกคน
หึ
ถ้าเอากินอะไรบ่ก่อน
ยังมาพอกันนะ
คนแล้วมันบ่มีหม่องนั่ง
กินน้ำล้างก่อนลูก
โอ้ย
เอาลงมาล่ะ
เอาแต่กระลง
เออ
เอาแต่กระออกกระโตก
มันเอาออกใส่กระโตงมันจังสิพอกัน
ตามใจค่ะ
แม่แม่
ไปกินหน้าบ้านบ่
หวานไปไพ่เดี๋ยวนี้
กิน
มันฮ้อนนะบ้านนะมันบ่ลมพัด
อืม
เอาลงที่ล่ะ
เอาลงบ่
อืมเอาออกมึงดู
ไอ้ซองแถอันนั้นวะ
เอาลงลงลงยังลูก
เอาไปสองจาน
อาจารย์เอาบ่วงก็ใส่นี่นะ
โอ้ยพี่น้องไอ้กล้องเขาก็สลมุนอยู่
ใส่ถั่วก็ได้
ไปที่สองจาน
แค่ไปเลยได้แบบเอาเอากินเบิร์แล้วก็จะเอาอีกเอาเนี่ยกันยา
อย่าช้าลูกยังชุลมุนอยู่ เอาก้อย เอาก้อย
พี่น้องเอ้ยขอตัดผ้ามาข้างหลังเนี่ย
สบายดีไหมลูก
ยังก็
มานั่งนี่เอื้อย
สบายดีพ่อแม่ไหม
จะแซบสบะ
นั่งลงนั่งลง
เจ้ายังไม่ได้สบายดีพ่อแม่เลย
โอ้เป็นยังบ่เป็นยังเพิ่นแซบแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมานั่งน้ำลัง
ยังไงเออ
ขอเบิ่นสองจานใช่ไหมสอง
อ่าสบายดีพ่อแม่มากินขับปุ้
ร้อยเอาจริงเข้ามา
ไปอีกเฮ้ยเหี้ย
นกับขน่อยเด้อ
บ่แม่นมี
กินมีกับขาน้อย
แม่
มี
เด้อ
ข้าวมันคือขับปุ้น
อ่ะกิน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 
มีกะทิจ้า หนูเคยกินไหม เออ สิเบิ่นซองถ้วยว่าซั่นพี่น้องนะกินไป
กินกิน
เดี๋ยว
หึ
แจมเลยเด้อ
เอาพุ่นน่ะ
เดี๋ยวก็ไปเอาอีก
นั่นแหละยังวะ
อืมอยู่มุมเดียวกับเจ้า
ไปเอา
เอามินนี่มินนี่คือมีเฮาอันนี่
อันนี้เราไปต้องกินข้าวเด้อปลามันสิกินยาก
ส วัสดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยตอนนี้มันก็เรียกอันทานผู้ส้มกันเรียกมังหนาเฮาด้วยนี่เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอิ่มอิ่ม
อะไรคะจะกินแล้วลูก
ยื้อเอาเด้อบ่ถึงหยังกับมือยาวๆลูกมือยาวๆ
บ่วงพ่ออยู่บ่ล่ะ
สาวได้สาวมันพี่เต็มอยู่คนบ่พออื่นเอา
เมนู
ง่ายๆวันนี้
เมนูง่ายๆจ้ะ
อะไร
ตำบักหุ่งโขแมงสะดิ้งพี่น้องต้มปลาแล้วก็ปิ้งไก่
ยื้อเอารถลูกยื้อเอารถ
ยังยัง
อยากปิ้งไก่มีอะไรเฮ้ย
ไปแก้วของเจ้า
แม่เจ้าอยู่ไส้ร้อยเด่นน่ะ
โอ้ยมันโต
อืม
ไม่ได้กินข้าวบ่ได้นี่นะ
เราจะกินข้าวนำบ่
เอาไปน้ำแข็ง
เอาข้าวน้ำเอาข้าวน้ำ
ไป
สบายดีที่ห้องกับแคทนะ
มันคือแข็งของเขา
แม่งจะดี
สวัสดีพี่น้องอ่ะขอเลย
เออมันพอดีจริงๆ
คือว่าตับไก่เจ้าก็มีอยู่ข้างในพู้
คืออยู่ไปไหน
ไปไหม
น้องเยี่ยมนี่กินข้าวคือสิบ่แซ่บปานใดแหล้วน้องมิดบ่มา
อิ่มแน่ละไปลงเลย
มันอิ่มแน่
กินหยังจังอิ่ม
อ้าว
อ้าวอิ่มแล้วบาทนี่
ไอ้แม่นคือมานั่งน้ำมันพี่
มาทางนี้ก็ได้
แม่ขอพี่มาลงหลามา
รอบหกโมงกูได้สิได้กินมานี่
ไผก็กินแบบ ไผก็กินแบบเจ็บๆเจ็บๆพี่น้องเอ้ย
ป้าตัว
นะปฏิเคย
มาพี่ลูกมามามันบังค่ะ
บ่ได้นับบ่ได้นับตาบ่ได้นับ เธอหูได้ยังไงเฮาเป็นคนเอาให้
เอาสาย
มันมันแม็กซ์ดิ้งครับ มันไข่บ่
แซ่บเลยมากิน
ถ้าอยากให้ครูดาวไปสอนแทนครูพรนั่นน่ะครูพรนะปุ้ยเป็นตัวอย่างเลยถ้าไปเยี่ยมก็ได้ด้วยมากอกยังอย่างปุ้ยอย่างเงี้ย
เฮาบ่เห็นย่านเดี๋ยวเราสอนเฮามาตั้งแต่ปหนึ่งพู้น
แห่งก็ใจดี
อ
สบายดีนะไหืม
ม
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่ลูกล่ะ
สบายดีพ่อแม่
แซ่บบ่
โดย
เออเออโดย
น้องมิ้วกับแม่ย่านบ่มาในงวดหน้าเนาะแต่กินตำบักหุ่งนี่
ทั้งตำบักหุ่งทั้งหยา
อืมตั้งหยา
บ่แม่นกินได้หยานะคือในข่าว
<laughs> หยาในเก่าพี่น้องเอ้ย
ในข่าวมุงเกียว
โหดเนาะ
เยี่ยมคือบ่บอกป้าก่อนละลูกก่อนป้าสิมาบ่จัก
มาเยี่ยมก็จะมันไม่ใช่มาตัวเลยนะคน
ถ้าบอกเพื่อนหมูมามันลงเลย
มันก็สลัดได้มันก็หยวกมากคือกัน
อืม ย่านบ่มีหมู่มาเนาะซอยเฮาเว้ยเอ้ยหญ้าเฮ็ดได้แหละ
ให้เบอร์แม่ป้าให้
เอาอีกแล้ว
เฮาก็อยากให้มันวิทย์คือกัน
อ่าเอาใส่
ให้อีก
อืม
ให้อีกตอนหนึ่งเนาะให้อีกจับหนึ่งเนาะม้วนหนึ่งเนาะพอ
สร้างสายตาแม่น้องดำเด้ เป้าเฮาขาดบ่จักจังแนมมา
ขนาดยังมือเก่าอีก
โอ้ย
สายตาแม่น้องดำ
ใช้เนื้อไก่อีน้ำเด้อ
กินไหมกินข้าวน้ำนี่ก็เอาไปกิน
เอาอยู่เขานี่
ต้องบ่ลูกบ่ไป
ไอ้โม่บ่ได้มาบ่
หัวโปอยู่ใส่
โมอิ่มแล้วอิ่มแล้วสงสัยเอิ้นน่ะบ่กิน
อีจอยไปไสจ้ะ
จาก
ยังบ่มาเลย
เอาโหลดจะไปแต่จะมาหอด
จากเธอโทรศัพท์จ้ะนะ
เอา
เออกล่องเราซัดเนาะ
ที่โทรนำมานี่
อื้อ
กล้องไปลงละ
กินที่เขาเสียเสียพอจะไปใส่
กล้องเท่านี้
โดย
กองเราซัดเนาะ
สบาย
กล้องชัดมากใช่ไหม
โดยเพราะกล่องเราคนนี้บ่ค่อยชัดเด้
อ้าว น้องแคท
โอ้ย มันราคาต่างกันลูก ราคามันต่างกันอยู่สามสี่หมื่นพุ่น
มันคือโพด
ไม่แล้วจ้า
เข้ามากินได้
ปิ้งปลาปิ้งหมู
โอ้
แกงหน่อไม้ใครจะกิน
ย อ่ามา
อืมอ้าว พี่น้อง <laughs> เลยพิงเลี้ยงมองหนาว เมนูกูสิเกี่ยวเขาได้บ่แรงนี่เนาะ
แกงหน่อไม้บ่
เออ
อ้าวไม่ได้ใส่
เกงหน่อไม้แม่นี่เฮากินน้ำลังก็ได้
มันบ่ลำเออ
ปลาแม่น้ำโขงเด้อ ปิ้งหูหมูจ้า
มาถึงต้องหักหมาหมามันจะกัดกัน
ไอ้ตาเขานี่สงสัยรอเล่รอเล่เลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้จะสิบโลเละเราได้นอกพี่น้องขึ้นมาผันโยกหมอน้ำกะทิ
อ๋อ
อันมีมาให้
อ๋อ
เฮ้ย
มาเบิ่งโทรหาไอ้อันไอ้มีดกับแม่ตะ
มึงอยู่ท้ายเมื่อกี้เขา
เยี่ยม
ตอนซับอยู่น้องคอย
เนาะ
ยืนไปมอสโทรหาพี่หามกินข้าวนั่นไหมเฮ้ย
หับประจักอยู่ใส่อีจ่อย
เมื่อแล้ว เมื่อแล้วเอ้ยหน่อย
ไอ้มีดนะ
อืมมันเที่ยงแต่เฮงเลย
อาบบ่เฮ้ย
หับ
อาบเลยบ่ปากบ่
อืม
เอารถกูมาจอยกูสิไปธุระ
สงสัยไปเอามาอยู่บ้านนาการ
เออแม่นน่ะแล้ว
เมื่อว่าขึ้นตอนเที่ยงที่ไปเอามา
เออแม่นน่ะแล้ว
ขึ้นมาแล้วก็จับรถลิ้วโลด
น้ำมันก็บ่เบิดกลางทางน่ะเนาะอืม
อืม
กูเห็นกับปืดป้าปืดป้าไปกับไอ้มินมาจากเบิดตรงไหนเนี่ย
อยู่จูงอีกบ่
น้าพี่น้องมันเค้นมาเหมือนเป็นอะไรแท้
กินมีก่อนนะ
สังเกตแม่ครัวเขาพี่น้องเอ้ย
มานั่งนี่นะ
นั่งนั่งเนาะพี่นั่ง
มานั่งใช้มีบางนั่งเลย
เจ้ากินยังไง
ร่วมกระติกมากก็ได้
เอาอีกบ่ใส่นะ
จำ
หนึ่งบ่
ไอ้มอโทรแล้ว
มันจะมันจะกิน
เป็นไง โทรหาแม่ตาโลด
นี่นางนางโต๊ะตัวนี้
ไปเออมันบอกลูกสะใภ้แหละเลิศแม่ตา
ไม่สิบ่บอกลูกสะใภ้นั่นได้สงสัยเขาไปเบิ่งคลิปแล้วเขาเซลลูกสะใภ้ว่าแม่ย่าก็บ่มาคุ้มว่ะ
เอาว่า เอาเยอะ เนื้อจะบวงไปยัง
อืม
อายุเอิ้นจะตามัน
เขาจะกินตอน
อืม
กินยังน้ำตอน
ขนาดเป็นวัดนะกะทิมันก็สิไปกิน
น้องมิวอย่าอายลูกหลานเด้องัดแล้วลูก ผู้ชายแค่นี้หนูจะไปกลัวมันเลย
พี่น้องเอ้ยอันแม่ครัวนะบ่ทันได้กินหยังซ้ำ
สังเกตท้องนาง
อือจักสิขอดมื้อใด
สุดตั้งแต่มื้อเช้าเลย
ยังบ่ทันได้ล้างฮอดหน้า
บอกแม่ครัว
ไอ้หมี
มื้อแรงน่ะไปเลือกหยาเอาสิ
ไอ้หมีมื้อแลงลงไปเลือกหญ้าสวยแหน่เด้อ
คนว่าไม่อืม
คนละแผนกเอา
อืม
คนละตำแหน่งแล้ว
แย่แล้ว
คนละแผนกนะจ๊ะน้องแคท
ซอยแน่พี่น้องพอครัวเอ้ยลงไปซอย
ไม่ไหวแล้วจริงๆเอ้ยโทรศัพท์ของเจ้าแหละ
ไม่ไหวจริงๆ บ่แล้วได้เอ้ยนอนเอ้ยมื้อแลง
ย่างแล้ว
นางเบิ่นสองถวยพี่น้องเอ้ยข้างล่างเรา
อ่าใช่แล้วตำบักหุ่งเฮาขายบ่อยาก
เขาเงียบตะแรกอยู่บ่เฮ้ย
โดย
อืม
ของแซ่บบ่
เจ็บแต่ว่าของไทยก็กินมีแหละเนาะ
แม่นแล้วไผก็กินอิ่มแล้วเด้ เอาข้าวลงทีหลังมาโลดอืดๆอีดๆติ
มันสิเกี่ยวเขาบ่ได้สิ
น่ะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
บ่เป็นหยังพี่น้อง กินอิ่มนี่ก็บ่อิ่มเนาะ
มันสิ
ยังอยู่อันเข่งหนึ่ง
มันสิไปก้มมันสิก้มยากอะ
ขึ้นมามื้อแรกก็สิกินคือเก่า
อืม
แต่แต่กลางคันเขาสิบ่เอาลงไปได้
ยังอยู่เข่งหนึ่ง
ขอไปฝากเสี่ยวนะเฮ้ยกินหน่อย
ขึ้นมาจังเมื่อ
เสี่ยยังบ่สบายว่าซั่น
นี่แหละเอ้ยนอน ยังอยู่
เกาเหลา
ยังอยู่เข่งหนึ่งนะอย่าลืมห่อให้หลานเด้อเอ้ยนอน
คือเหตุคือกันละสุบันปังน่ะ
เอากับฉันได้สิได้
แผนกห่อนะ
ฉันได้สิได้มาอยู่นำกัน
ห่อไปห่อมาจะลืมโทรศัพท์เมื่อวานนี่
เอ้ยไอ้
ไปห่อทอดซะเฮ้ย
โทรศัพท์ไปสะดัง
ไปห่อทอดเฮานะจังน้อยเขาเจะสิห่อเบิดก่อน
หมด
ไปโทรมา
ฮะ
ไปนะ
ต้องไป
ผู้บ่าวโทรมา
ไปภาพก็
ไปบู
เอามาให้อาหาพี่มาผู้ชายบ่จัก
ไปนะครับ
เอาพ่องู
เบิ่ง
งูจงอางตุนกระพัก
อ้าวเห็นหน้ากูใส่หมวกเพราะว่าว่างเลยนั่น
บ่แม่นเจ้ากดสองบาทมันละว่างเลย
มันไม่ใช่น้องเยี่ยมนะมันว่ะ
แม่มัน
แม่มา อะไรนะ
อันเดมาใหม่ของเจ้ากดสองบาทเลยนั่น
ไม่หรอก อืมอ้าว
อีกเลย
ผู้บ่าวโทรหาน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยอาสหับแทนมาเห็นหมวกอาเพราะว่าว่างเลย
โทรศัพท์ไป
เงียบ
เออเยี่ยม
อืม
เงียบเป็นเสร็จ
อืมเป็นสาย
ทีมงานกับบัหลายปานใดพี่น้องมานี่แยกย้ายกันไปเกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำเจ้าของบัดละ
แม่นพี่น้องเลย
ไอ้มีนจะใส่อืมว่าพี่ฝรั่งบ่กดหัวใจให้เยี่ยมอีกป้าดโธ่
อืมอยากอันนั้น ปิ้งไก่
ผู้บ่าวแน่นอนเลย มิดเอ้ย
เผือกที่มาจอน
เฝ้ามาเด้อ
มึงบ่เผือกว่า
ลาออกจากโรงเรียนโลด
อืมเดี๋ยวฮัลโหล
เงียบไปเลย
จ้าโทรหาใครครับพี่ โอ้ยใครบ่ฮู้เรื่องเด้อ
I am sorry
I am sorry เด้อ พี่น้องไอ้ฝรั่งโทรมา
ตอนนี้ฉันนอนเล่นอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหลเพิ่น ว่า
No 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 ว่ะ
ผมยังว่า
ขอโทษหลายๆ
ฝรั่ง
ฝรั่งโทรหาน้องเยี่ยม พี่น้องเอ้ยอืม
นี่หัวไก่ใช่ปะ
อ่ากดน้องก็ได้
ตัวฝรั่งเลย
ก็ดีแต่ว่าได้ผัวฝรั่ง
เออ
อืมหมดเอ้ยไปบอกไอ้มิดล่าออกจากโรงเรียนโลดคะแนวนี้นะ
สีไม่เม็ดเลยใช่ไรชู หมอตาเอาใช่ไร
โอ้ยตกใจดิ
FC น้องเยี่ยมเยอะแยะเลย น้องเยี่ยมก็ตอบเขามากนะลูก
สีละเอาไป
ทั่วพักสลัดติม
อีเผือกมึงสิกินน้ำเผือก
มันก็มีอันที่มันกระถิน
นะ
กินกระดูกบ่
บ้านมึงลงขีบแล้วบะ
นี่น้องมินนี่พี่น้อง กินน้ำลังหมู
มึงอยากกินเผือกกิน
เป็นไงเอ้ยอิ่มอยู่บ่เสือแดงเท่านี้นะบ้านน้องมอดเนี่ย
เอ็มเอ็ม
น้ำเนิ่มกินเด้อ
ปลาตุ่มปลาคนกิน
กินกัน
น้ำต้มปลาบ่มีใครกิน
นี่เขาเบิดแล้ว
อีเผือก
มาฮอดนี่ก็เสียลาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีแม่งเบิดสกุสุคนเฮงเฮงรวยรวยๆพอกันใหม่กินหนาสบายดีซ่องไหนยังเกาะซ่องไม่มีใช่ปะฝากซ่องไม่มีเด้อป้าลุงไปแล้วจ้าทีมงานปั่นข่าวเนาะ